สวัสดีคุณผู้ชมครับผมและวันนี้อยู่ในรายการสายหลอนแค่อยากเล่า อี พี ที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดกันแล้วครับผม อาจมีเสียงรบกวนนะเยอะเลยโอเคมา คนต่อไปเราจะมาเล่านะครับนะนั่นก็คือ เท็นโนจิ รินะครับผมโอเค <coughs> ให้เสียงพากย์โดย ทา นากะ จิเอมิ อ๋อยอมเลยอันนี้โอเค ชื่อวงครับวงชมรมไอดอลโรงเรียนมัธยมนิจิกะซากิครับผม เธออยู่ชั้นม สี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า วันเกิด สิบสาม พฤศจิกายน ราศี พิจิก กรุ๊ปเลือด บี ครับผม สัดส่วนของเธอกันนะครับหน้าอก เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด นะโอเค เอว ห้าสิบสอง สะโพก เจ็ดสิบห้า โอเค เธอเธออยู่ชั้นม สี่ ที่เลื่อนชั้นมาจากมัธยมต้น แสดงความรู้สึกทางสีหน้าไม่เก่ง จึงสื่อสารกับคนอื่นด้วยการวาด สีหน้าลง ลงใน บอร์ดสีขาวที่เรียกว่าลีน่าจัง บอร์ด คืออะไรวะจังจังบอร์ดอะไรช่างเถอะ ข้อมูลของผาเองนะครับคราวนี้ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ที่อ้างว่ามีหน้าตาน่ารักแต่ขี้อายเกินกว่าจะแสดงออกมาได้ ดังนั้นเธอจึง ปกปิดใบหน้าของเธอ โดยการเอ้ยโดย กระดาษลินะจังโอเค เดี๋ยวนะ สมุดบันทึกเล่มเล็กที่ มีภาพวาด ของการแสดงออกทางสีหน้าที่เธอทำกับไอในระหว่างการแสดงสด เธอสวมหูฟังหูแมว พร้อม พร้อมจอภาพขนาดเล็ก ที่ปิดใบหน้าของเธอ เธออยู่ในหลักสูตรการ ประมวลผล ข้อมูล โดยอธิบายถึงบุคลิกของเธอ <coughs> ที่รอบรู้เกี่ยวกับ เทคโนโลยี สีภาพของเธอเป็นสีเทาในตอน หนึ่งของเกม ความผูกพันของเทนโนจิ รินะ ในที่สุดเธอก็ตัด ตัดอะไรวะ โอเค ตัดสินใจที่จะเป็นเปิดเผย ใบหน้าของเธอให้กับตัวเอกในเกมนะครับนะในเกมโอเค น่าจะเป็นตัวเอกที่ว่านี่น่าจะเป็น ทาคาซากิยูนั่นนะครับนะ หรืออาจจะเป็นคนที่เล่นเกมประมาณนั้นครับผม หลังจากอ่าน เรื่องนี้ผู้เล่นยังสามารถ ถอดหน้ากากของ รินะในระหว่างการแสดงสดได้อีกด้วย รินะอธิบายว่าเป็น หน้า ซ่อนประเภทโรงเรียนไอดอล มันเปิดหน้ากากรินะได้ด้วยเหรอ ผมไม่รู้อ่ะเออ ตกลงมาเล่นก็ไม่ได้พื้นที่เต็ม <laughs> เอาละพอละเอาละโอเค ใครที่เข้ามารับชมก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่ง โรงเรียนของพวกเธอนะครับโรงเรียน <laughs> โรงเรียนนิจิกะซากิเออจะลืมโรงเรียนได้ยังไงอ่ะโอเคครับผม สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด follow และกดกระดิ่งกับผมด้วย วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม